อันนี้ตลาดที่เราเคยมาถ้าใครจำได้นะ เป็นตลาดแรกที่เรามาแล้วที่เราบอกว่ามันเงียบมาก ดูดิวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยอะคนเยอะมาก ตลาดแบบเหมือนมันเต็มมากเลยนะ แบบของเยอะอะ ที่แรกคิดว่ามันไม่มีอะไรวันนั้นมาสงสัยเป็นตลาดช่วงตลาดวายอะไรแบบนี้เนาะ แต่วันนี้โหของเพียบเลย เพียบเลยอะเราก็คิดว่าเหมือนไม่มีคนไง ดูอะของก็โหเยอะเลยอะ ของสดของอะไรวันนั้นจำได้มีแต่ไข่อย่างเดียวเลยอะ เนี่ยดูอะโอ้โหเราโอ้ยดู เนี่ยวันนั้นน่ะมันแบบ <laughs> เหมือนไม่มีอะไรมีร้านนี้ร้านเดียวถ้าใครจำได้นะจะมีร้านนี้แค่ร้านเดียว ร้านไข่อ่ะตอนนี้มีเต็มเลยอ่ะ ดู ของกินของอะไร ดู มีทุกอย่างเลย ตลาดแบบตลาดสดอ่ะอันนี้ที่เราเคยที่เราบอกเราเคยเล่นเดินเล่นเดินอะไรสมัยก่อน ข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมากเลย อืมโอ้ยน่ากินดู ของขนมเปี๊ยะขนมอะไรเมื่อก่อนเนาะ ดูโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ตอนนั้นน่ะเราคิดว่ามันไม่มีอะไรเห็นปะ วันนี้ก็มีของเพียบเลยนะของแบบ เยอะแยะไปหมดเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกนู่นนี่นั่นตลาดสด ดูปลาแขยง ปลาซิว ตื่นเต้นเนาะ โอ้ อะไร ขนมขนม ห่อหมกด้วย ผลไม้นู่นนี่นั่น นี่แหละตลาดสด แต่ตลาดสดในบริเวณเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กที่เราแบบวิ่งเล่นน่ะที่เราบอกตอนนู้นน่ะเนาะ อันนี้ของโปรดเลยนะเนี่ยกะละแม กะละแมกะละแม ข้าวเหนียวแดงเมื่อก่อนไม่แก่ค่ะกวนเอง นี่ก็กวนเอง กล้วยไข่โอ้ยถูกมากๆถูกมากๆ uh, thanks for watching bye bye มาสลามา bye bye ขอบคุณที่รับชม นี่ก็มี เนี่ยมีเสื้อผ้าพวกอะไรแบบนี้นะ รองเท้านู่นนี่นั่นก็มีหมดอะ ตลาดสดอะอันนี้เช้ามากเลยวันนี้ที่เรามา